เมื่อเช้านี้นักข่าวพยายามตามความคืบหน้า เพราะว่าเมื่อวานนายกท่านก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเองเลยนะฮะบอกว่าคุยโทรศัพท์กับคุณกฤษดาละ บอกให้เวลาคิดหนึ่งคืน นะฮะก็เลยต้องไปตามจากนายกว่าเป็นอย่างไรนะครับ นายกเนี่ยท่านก็บอกว่าความคืบหน้าก็ยังไม่ทราบนะครับต้องไปดูที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อน ซึ่งหากใบลาออกมาถึงแล้วเนี่ยนายกท่านก็บอกว่ามีผลทันทีนะครับแต่ก็เชื่อว่าจะไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำงานของกระทรวงการคลังนะครับนักข่าวก็ถามว่าเป็นห่วงไหมหรือว่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับกระทรวงอื่นๆอีกหรือไม่นายกรัฐมนตรีท่านบอกนะครับก็บอกว่าเป็นห่วงนะครับในความไม่สบายใจของทุกคนแต่ก็ต้องยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญด้วยครับ
ผมผมเป็นห่วงทุกเรื่องเกี่ยวกับความไม่สบายใจของทุกคนนะครับก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะ ให้ทุกคนมีความสบายใจแต่ว่าเราต้องยึดโยงกับ ผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ยังไม่ได้คุยกันเลยครับอย่าไปอย่าเพิ่งไป พูดถึงในเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นดีกว่าแต่เขาทราบกันดีอยู่ว่าเป็นโควต้าของแต่เขาทราบนะครับเราคงให้เกียรติท่านผู้รัฐบาลเสมอ